อนุรักษ์ พัฒนา แก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ด้วยสิ่งประดิษฐ์ของพ่อ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงตระหนักและเห็นถึงปัญหาน้ำเน่าเสียที่มากขึ้นทุกวัน เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของประชาชน พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรสภาพน้ำเสียในพื้นที่หลายแห่ง ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด พร้อมทั้งพระราชทานพระราชดำริการแก้ไขน้ำเน่าเสีย ในระยะแรกระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ทรงแนะนำให้ใช้น้ำที่มีคุณภาพดีช่วยบรรเทาน้ำเสีย และวิธีกรองน้ำเสียด้วยผักตบชวาและพืชน้ำต่างๆ ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาได้ผลในระดับหนึ่ง ในเวลาต่อมาสภาพความเน่าเสียของน้ำมีแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระองค์จึงทรงพระราชทานแนวพระราชดำริเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสีย โดยการเติมออกซิเจนไปในน้ำ สองวิธี คือ อัดอากาศเข้าไปตามท่อ แล้วเป่าลงไปในผิวน้ำให้ฟองกระจาย และให้กังหันวิทย์น้ำขึ้นเหนือผิวน้ำ แล้วปล่อยให้ตกลงน้ำตามเดิม ทรงมอบให้มูลนิธิชัยพัฒนาศึกษาวิจัย และสนับสนุนงบประมาณให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทดลองประดิษฐ์กังหันน้ำให้เหมาะสมกับสภาพแหล่งน้ำ โดยยึดหลักไทยทำไทยใช้ โดยทรงได้แนวทางจากหลุบ ซึ่งเป็นอุปกรณ์วิทย์น้ำเข้านา อันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน เป็นจุดคิดค้นเบื้องต้น และทรงพระราชทานชื่อว่า กังหันน้ำชัยพัฒนา มีลักษณะเป็นเครื่องกล เติมอากาศที่ผิวน้ำ หมุนข้างแบบทุ่นลอย มีคุณสมบัติในการถ่ายเทออกซิเจนได้สูงถึง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมของออกซิเจน ต่อแรงม้าต่อชั่วโมง สามารถนำไปใช้ในการปรับปรุงคุณภาพน้ำได้หลากหลาย ติดตั้งง่าย เหมาะสำหรับใช้ในแหล่งน้ำธรรมชาติ ด้วยพระอัจฉริยภาพด้านนักประดิษฐ์ของพระองค์ จึงได้รับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิทธิบัตรในพระปรมาภิไธย กังหันบำบัดน้ำเสีย สิทธิบัตรในพระปรมาภิไธยเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำแก่ปวงชน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะรัฐมนตรีมีมติถวายพระราชสมัญญา พระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทย และพอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สมาพันธ์นักประดิษฐ์นานาชาติ ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายถ้วยรางวัลนักประดิษฐ์นานาชาติ กังหันน้ำชัยพัฒนา เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวไทยตื่นตัวด้านสิ่งแวดล้อม และต่างชาติตระหนักว่า พระมหากษัตริย์ไทยทรงร่วมคิดค้นทดลอง เพื่อแสวงหาแนวทางบรรเทาปัญหาสิ่งแวดล้อมในโลกปัจจุบัน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์